ที่ตุรกีเมืองของเราหล่อไหมฮะ
ก็ดีค่ะ
น
จริงป่ะ
จริงค่ะ
ะ
แล้วสเปคของเราล่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่เข้ากันได้ก็พอ
โอเค
มันก็เข้าได้ทุกคนแหละ
เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยว
ถ้าเรารู้จักการคุยกัน
แล้ว
ยังไงเราก็เข้ากันได้
ถ้าคุณไม่มีคำอธิบายนี่คือคิดไปไกลนะหนุ่มๆเชียร์อยู่ทางบ้านอ่ะ
อืมชอบต่างชาติค่ะ
เอาเหรอ่
ใช
โอ้สู้ๆนะ15 นาทีฮะ
ได้ค่ะ
ไปฮะ
ลุยกันต่อครับผมมาที่น้องบีมของเรามั่งสาวตุรกีเมืองทน
ต่อ
อ้าวหนุ่มๆที่เมืองทนไปไงหล่อไหมที่ตุรกี
หล่อทุกคนเลย
จริงมากโอ้ย
จริงเราแนวโลภเนาะ
แล้วเน้นด้วยนะเน้นหล่อทุกคนเลย
หล่อทุกคนเลยเราคือเราจะไม่เลือกเลย
แนวไหนที่ไม่หล่อครบเลย
สเปคส่วนตัวเหรอ
จองกุก BTS ค่ะ
จองกุกเขาชื่อจองกุกเป็นศิลปินเกาหลี
จ องกุก BTS อ๋อชอบแบบ feel นั้นเฮ้ยนี่ไงเหมือนเลยนะ
เหมือนใคร
นี่
ผมสองจองฮี MRT ฮะ
จะ
ทำอะไรลงไปวะเนี่ย
นี่เราบอกให้แล้วนะฮะ
นั่นน่ะสิ
เราแอบล้วงความลับของเธอมาแล้วเพราะฉะนั้นนะฮะ15
สุดยอดลูกพี่
ทีมีเท่าไหร่ก็ สู้ๆกันต่อนะ
โอเค
โอเคนะฮะ
ถือว่าช่วงสุดท้ายแล้วครับสำหรับการเฟ้นหานักกินกระเพาะเหล็กนะครับกับเมนูโรตีแกงพี่พีดิแหลกโอ้โหเรียกว่าสู้กันสุดจริงๆเลยนะฮะ
จริงฮะ
นะฮะแต่ตอนนี้มันยังเหลือเวลาต้อง15 นาทีปริมาณความอิ่มของทุกคนนี่ก็เริ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเชียร์กันต่อได้เลยฮะ
มาถึงช่วงท้ายของเกมการแข่งกินโรตีแกงประจำยุทธภูมิสักกิคาเฟ่แอนด์ริสโตแล้วครับและครั้งนี้เธอทั้ง3ของเรามาแบบฟอร์มโหดกันจริงๆครับคุณผู้ชมแต่ละคนกินกันเก่งมากๆเห็นตัวเล็กแบบนี้ผมเองไม่คิดว่าจะกินเก่งขนาดนี้เลยทีเดียวและใครที่จะได้เป็นแชมป์ในศึกดวลโรตีแกงประจำยุทธภูมิสักกิคาเฟ่แอนด์ริสโตก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันช่วงหน้าครับ
พี่ชม ถ้าเราไม่ได้เป็นดาราจะมีคนมาดูแลเราดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
ลองปะล่ะปลอมตัวกัน
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร ให้ฉันดูแลเธอ
หรือเขาจะจำเราได้
ไม่ใช่หรอก ดูสิ ประสบการณ์พิเศษมีได้เฉพาะคุณ บัตรเครดิต UOB
ดูแลดี
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
นี่คือกะทิเรียวไทย ที่ให้รสชาติอาหารเรียวจริง ขาวข้น หอม มัน อร่อยเรียวๆแบบนี้ ต้องกะทิเรียวไทย และใหม่ สายหวานต้องลอง
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย QP
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืดอร่อย กลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
ยืนมองเบอร์5ไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้ สวยใหม่ เราใจกว่าเดิม เลือกเลยประหยัดแน่นอน
ฉลากเบอร์ 5 แบบใหม่ 5 ดาว ประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ ต้อง L'Oreal Paris UV Defender Invisible Fluid บางเบา 20 เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน SPF 50 บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ UV Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาร์โบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปี เรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปี จะเต็มตัวแบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
สมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครู โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ ร่วมกับโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ ขอเชิญร่วมพบปะสังสรรค์ ชุมนุมศิษย์เก่า มุทิตาคารวะครู ในงาน 69 ปีราตรีวิเศษ ในวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 เวลา 17:30 น.ณ โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ สนใจจองบัตรเข้าร่วมงานได้ที่ กลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ โทรศัพท์ 063 902 3405
เกียรติวินัยเชิดชูผู้ศักดิ์ศรี
นุ่มละมุนเกินยั้งใจไปกับช็อกโกแลต ที่ทำให้เรา แทบหยุดนิ่ง ใจละลายไปกับลินเดอร์ ที่รังสรรค์โดยมาสเตอร์เชฟของลินจากสวิตเซอร์แลนด์
โอเชียนไลฟ์ Super Return 10/5 ประกันลดหย่อนภาษีที่ให้เงินคืนสูงตั้งแต่ปีแรก เพื่อไปลงทุนต่อปีที่ 1-6 รับ 20%ปีที่ 7-9 รับเต็มๆปีละ 100%ปีสุดท้ายรับอีก 110%ประกัน Super Return 10/5 จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทร
สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทุกการแข่งขัน เสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรม สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
เปิดมาอัดเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี 20%เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
เนสลาเต้
นมนมนมนุ่มนมนุ่มนมนุ่มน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 ุ่มนมนุ่มนมนุ่มนม
เนสกาแฟกระป๋องลาเต้สูตรใหม่ หอม นุ่มนม โดนใจเนสกาแฟกระป๋องลาเต้หอม นุ่มนม
ดาวนี่ ร้อนจัง เหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100%ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น 24 ชั่วโมง
แม่ทุ่มเท พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ e n f a g r o Enfinitas 3 สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ e n f a g r o Enfinitas 3 ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
Up, I keep it positive, even if the sun don't shine.
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมื้อพิเศษของผม
ยืนมองเบอร์5ไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้สวยไหม เราใจกว่าเดิม เลือกเลยประหยัดแน่นอน
ฉลากเบอร์ 5 แบบใหม่ 5 ดาว ประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ใหม่ ดอกบัวคู่แชมพูโฟมเอ็กซ์ตร้าฟองนุ่มหอมสมุนไพร ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ได้เวลามาตัดสินหาผู้ชนะของเราในวันนี้ว่าใครเนี่ย จะได้เป็นแชมป์นักกินโรตีแกงประจำยุทธภูมิซากิคาเฟ่แอนด์บริสโตจะเป็นคุณบีมเจ้าของฉายาคนอื่นสายเก่า ส่วนเราสายกิน หรือจะเป็นคุณกุ้งนางเจ้าของฉายาจากข้าวจะหวาน หนูทานได้หมด หรือจะเป็นคนสุดท้ายคุณการ์ตูนเจ้าของฉายาไม่สน diet ร้านเด็ดอยู่ไหน และแชมป์จะเป็นใครไปลุ้นพร้อม ๆ กันครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับสู้กันมาตลอด 60 นาทีตอนนี้ได้เวลาแล้วพี่พีทอินแหลก
เขาดาว 5 วินาทีสุดท้ายครับป้าย
5 4 3 2 1
หมดเวลา วางมือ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 
เขายังอยากกินต่ออยู่เลยอ่ะ
โอ้โห บอกเลยนะว่าคนทางบ้านแล้วก็แอบลุ้นนะครับ แล้วก็อยากจะแบบ ลุ้นอะว่าเราคนเนี้ยเราเชียร์คนนี้จะชนะหรือเปล่า
นั่นน่ะสิพี่
เราจะไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นครับทีมงานนับคะแนน
ก่อนเริ่มนับคะแนนเหมือนเดิมครับพี่พีทที่แหลกคุยกันซะหน่อย ยิ้มหวานเลย
เหมือนแบบประมาณว่าปล่อยฉันไปเถอะ อย่ามาหลอกหลอนอะไรกันเลย วันนี้เป็นไงครับผม งงเลย
ยิ่งคำถามด้วย
วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้างพอใจกับผลงานตัวเองไหม
น่าจะพอใจนะคะ
คิดว่าเราชนะคนอื่นไหม
แน่นอนค่ะ
จริงว่า
ผมมั่นใจ
มันด้วย มันด้วย
สมมุติว่าวันนี้เนี่ย เป็นแชมป์ขึ้นมาประจำสัปดาห์นี้ของ TheEater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็ก พี่พีที่แหลงเนี่ยเขาไปหาร้านอร่อยมา ถือว่าเป็นรางวัลกับแชมป์สมมุติว่าเราเป็นแชมป์ชนะขึ้นมา เราจะพาใครไปฟินฮะ
เพื่อนๆค่ะเด็กแก๊งค่ะ
ว้าวกี่คน
ประมาณ 5-6 คนค่ะ
หญิงล้วน
เกย์ล้วนค่ะ
สองไปได้เลยครับ
ชอบมากเลย
สองไปนะ
พี่พร้อมเลย ผมชอบเลย
แล้วเขาเอา เวลาอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยมันสนุกสนาน
ใช่
เจ๋งมากเจ๋งมากก็สนุกนะ แต่เพื่อนจะได้ไปไหมอยู่ที่ผลคะแนนครับ
ได้สัญญาอะไรเขาไว้ปะ
สัญญาเปล่า
ไม่นะคะเพราะเพื่อนรู้อยู่แล้วว่าต้องชนะ
เอา
ใจว่ะ
สงสัย
มันมาก ไปเปิดกล่องแรกก่อนก็ได้ค่ะ
ลองดู
มาดูฮะวันนี้ครับกุ้งนาง
ว่าเขาทำได้กี่ชิ้นเนาะ
สาวตุรกีคนแรกของเราพี่พีนี่แหละครับคุณผู้ชมว่าเขาทำได้ทั้งหมดกี่ชิ้นกี่คะแนนครับ
มั่นใจ1,000,000%ไปเลยค่ะ ไม่กลัวเลยค่ะ คิดว่าตัวเองก็แบบเลิศพอสมควรมาเลยค่ะ ยังไงเราก็มงอยู่แล้วค่ะวันนี้
เปิดเลย
เฮ้ย
1 2 3 4 5 5 จานครับผม20
โอ้โห
ชิ้นฮะ5 แผ่น20 ชิ้น
โอ้โห
ได้แชมป์ฮะ
นั่นหมายความว่าเราได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้แล้วครับเดี๋ยวไปสรุปแชมป์กันฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเราได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้แล้วครับกับเมนูโรตีแกงประจำยุทธภูมินี้ครับสักติคาเฟ่แอนด์บิสโตรนั่นเองครับ
มาเลยครับผมน้องบีม
มา ทำได้กี่แผ่นน่ะลูกพี่
5 แผ่น20 ชิ้นเลยนะฮะ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับ
สุดยอดครับโชว์หน่อยฮะ สุดยอดครับผม ถ้าอยากชมความน่ารักสดใสของเธอนะฮะสามารถไปชมได้ที่ Channel YouTube 411 Play ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบีมเจ้าของฉายาคนอื่นสายเก่าส่วนเราสายกินแชมป์นักกินโรตีแกงกระเพาะเหล็กของเราในวันนี้โดยสถิติที่คุณบีมทำไปได้ก็คือสามารถทานโรตีแกงที่ร้านสักกิคาเฟ่แอนด์บริสโตไปได้ทั้งหมด5แผ่นหรือ20ชิ้นเลยทีเดียวครับและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเราอยู่ตอนนี้ใครที่มั่นใจว่าตัวเองกินจุกินดุกินเก่งที่สุดในแก๊งเพื่อนก็สามารถสมัครเข้ามาแข่งขันในรายการของเราได้ตลอด24ชั่วโมงที่ทาง Facebook ของรายการเราสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกับ TheEater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกับความบันเทิงเต็มอรรถรสทั้งหนังดัง ซีรีส์คุณภาพ Delivery ถึงทีวีบ้านคุณตลอด 24 ชั่วโมง หรือจะท่องโลกออนไลน์ รับข้อมูลข่าวสารได้ไม่มีสะดุด เชื่อมต่อทุกแอปได้ไม่จำกัดแบบ 2 in 1 ด้วยอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์แท้จากมหาชัยเคเบิลทีวีเท่านั้น อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณก้าวผ่านไปด้วยกัน รับสิทธิพิเศษได้ก่อนใครที่ 034 425 456 หรือเพจบริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด
สมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครอง